Buffalo soldier.
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะกับรายการ Asia Morning รายการสารคดีท่องเที่ยวสไตล์วาไรตี้ที่ให้ทั้งสาระและความบันเทิงสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้
เนี่ยก็ได้รณรงค์ที่จะดำเนินการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของตนเองอยู่แล้วนะคะกรมการท่องเที่ยวเราก็จะไปสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อนุรักษ์นะคะวัฒนธรรมพื้นบ้านถิ่นฐานเดิมการส่งเสริมเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมแต่เรื่องของการพัฒนาแหล่งอย่างเดียวเราลงมองไปถึงเรื่องของการสร้างรายได้ของท้องถิ่นนะคะกับชุมชนต่างๆอย่างเรื่องการจำหน่ายสินค้าของประชาชนในพื้นที่นะคะรวมถึงการสินค้าโอท็อปอะไรต่างๆเนี่ยนะคะการพัฒนาเนี่ยจึงมีความจำเป็นเพื่อให้เกิดการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะคะว่าแหล่งท่องเที่ยวของไทยเราเนี่ยนะคะมีการบริหารจัดการที่ดี มีการให้สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะที่ได้รับการพัฒนาแล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการการดูแลนักท่องเที่ยวต่างๆที่เข้าไปในพื้นที่อาจจะต้องมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวนะคะสิ่งที่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวว่ามีอะไรบ้างนะคะความปลอดภัยในแหล่งท่องเที่ยวนะคะเป็นอย่างไรนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวแล้วก็สามารถพัฒนามาตรฐานของการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะให้สู่มาตรฐานสากลนะคะทัดเทียมกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะที่เราจะเข้าสู่ในเรื่องของประชาคมอาเซียนในโอกาสต่อไปด้วยนะคะค่ะ
พระบรมธาตุนาดูนเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณแห่งหนึ่งที่มีประวัติอันยาวนาน อีกทั้งยังเป็นเขตที่มีการขุดพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โบราณคดีที่แสดงถึงความรุ่งเรืองในอดีต เพราะบริเวณนี้ได้เคยเป็นที่ตั้งของนครจำปาสีมาก่อน โบราณวัตถุที่ค้นพบได้นำไปแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดขอนแก่น และที่สำคัญ ที่นี่ได้มีการขุดพบสถูปพระบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบรรจุในตลับทองคำ เงินและสำริด ซึ่งสันนิษฐานว่ามีอายุอยู่ในพุทธศตวรรษที่ 13-15 สมัยทวาราวดี รัฐบาลจึงได้อนุมัติให้ดำเนินการก่อสร้างพระธาตุนาดูนขึ้น โดยบริเวณรอบๆจะมีพิพิธภัณฑ์ทางศาสนาและวัฒนธรรม สวนรุกขชาติ ซึ่งตกแต่งให้เป็นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา นอกจากนี้พระบรมธาตุนาดูนยังเป็นแหล่งที่ผ่านการประเมินและรับรองคุณภาพ แหล่งท่องเที่ยวระดับประเทศ แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ประจำปี 2555 ของกรมการท่องเที่ยว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พระบรมธาตุนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผ่านการประเมินและรับรองจากกรมการท่องเที่ยว ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ประจำปี 2555 ส่วนด้านในจะเป็นยังไงนั้นเข้าไปชมกันเลยค่ะ
แต่ก็ยังดีนะไม่มีแดดมา
ก็ขอสวัสดีสื่อมวลชนนะคะและก็ ท่านนักท่องเที่ยวนะคะ และกีฬาจังหวัดมหาสารคามนะคะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะไปวนในพระธาตุก่อนรอบนึงนะคะ จะมาทราบประวัติพระธาตุนาดูนนะคะ เป็นเขตปางกู่สันตลักษณ์คู่เมืองลือเรื่องอารยธรรมจำปาสี ค่ะนี่ก็เป็นคำขวัญของอำเภอนาดูนของเรานะคะ ค่ะยินดีต้อนรับและสวัสดีท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะวนในพระธาตุก่อนรอบหนึ่งนะคะ จะมาทราบประวัติพระธาตุนาดูนนะคะพระธาตุนาดูนของเรานะคะขุดพบเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนนะคะ พศ 2522 นะคะ ซึ่งจะมีสันฐานดังเกศแก้วสีขาวนะคะ ประดิษฐานในพระอบ3ชั้นนะคะ ชั้นในเป็นทองคำชั้นกลางเป็นเงินชั้นนอกเป็นสำริดนะคะ ซึ่งจะเรียงสอดซ้อนในสถูปทรงกลมสูง 24.4 สรีริกธาตุโดยสมเด็จพระโอรสาธิราชนะคะในปีพศ 2530 นะคะ
อ้าวรอบนึงแล้วเหรอเนี่ย เอาสัก9 รอบได้ไหม โอ้โหยังหายใจไม่ทันเลยครับคุณผู้ชมครับถึงรอบนึงแล้วฮะ
เดี๋ยวรออีกหน่อยนึงครับ จะมี เอาบ้าง แล้วเป็นไงได้ข่าวอะไร
ค่ะพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมพระไหมล้ำเลอค่าตักกศิลานครที่นี่คือส่วนหนึ่งของคำขวัญจังหวัดมหาสารคามก็คือพุทธมณฑลอีสานนะคะซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแม่เหล็กของจังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่ง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะให้ได้ มานะคะกราบไหว้เพื่อขอพรจาก พระธาตุนาดูนตรงนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นแหล่งที่ให้ เขาเรียกว่า ให้กำลังใจนะคะเสริมกำลังใจให้กับผู้มาเยือนตรงนี้นะคะก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่ได้รับชมหรือรับฟังนะคะตรงนี้ได้มา เยี่ยมจังหวัดมหาสารคามนะคะที่นี่ก็จะต้อนรับทุกท่านนะคะด้วยความยินดียิ่งนะคะที่นี่ มีสิ่งหลายๆอย่างนะคะที่รอคอยการมาของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะในเรื่องของ ความมีจิตศรัทธานะคะที่จังหวัดมหาสารคามตรงนี้จะใช้เป็นที่จัด กิจกรรมนะคะวันสำคัญของทางศาสนา ทุกช่วงไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาหรือต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนาก็จะจัดที่นี่นะคะ ซึ่งก็นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของจังหวัดมหาสารคามนะคะ ขอย้ำนะคะว่ามาที่นี่นะคะ ปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะคะจังหวัดมหาสารคามก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้มาเยี่ยมเราในครั้งหนึ่งของชีวิตค่ะ
เงียบไปละ
ได้ป่ะ เอ๊
ได้เลยค่ะ
ครับ
วนอุทยานโกสัมพี อยู่ในเขตท้องที่เขตเทศบาลเมืองโกสุมพิสัย
ครับแต่เป็นอันดับสองครับคุณผู้ชม โอ้โห
อำเภอโกสุมพิสัย
นี่ฮะรากใหญ่มาก
จังหวัดมหาสารคาม
ลองสังเกตนะฮะว่าข้างบน
ลักษณะเป็นสวนป่าที่มีต้นไม้กว่า 3,618 ชนิด
ขึ้นไปสูง ที่ว่าใหญ่แล้วนะฮะ ลำต้นครับคุณผู้ชม รวมไปถึงรากครับ
เช่นต้นยางขนาดใหญ่
คิดดูครับว่าจะใหญ่
ต้นตะแบก ต้นกระทุ่ม แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมติดต่อกัน มีหนองน้ำธรรมชาติ มีทัศนียภาพที่ร่มรื่น และวนอุทยานแห่งนี้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของนกนานาชนิด และลิงแสมฝูงใหญ่หลายร้อยตัว รวมทั้งลิงแสมสีทองซึ่งเป็นพันธุ์ที่หายาก นอกจากนี้ยังมีสิ่งอื่น ๆ ที่น่าสนใจในวนอุทยานอีกมากมาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วนอุทยานโกสัมพีค่ะ ที่นี่มีเนื้อที่กว่า 125 ไร่ ด้านในยังมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เป็นที่อยู่ของลิงแสมแล้วก็นกนานาชนิด บรรยากาศด้านในเป็นไงไปชมกันเลยค่ะ
ครับ ผมนะครับอภิชาติกาลเกตนะครับ ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นหัวหน้าวนอุทยานโกสัมพีนะครับ คือสถานที่แห่งนี้นะครับสำหรับพื้นที่ของวนอุทยานโกสัมพีเรานะครับพื้นที่ทั้งหมดมี 125 ไร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันไม้ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์มากนะครับ เรามีทรัพยากรที่มีค่าหลากหลายนะครับ มีความหลากหลายถึง ทางระบบนิเวศนะครับ มีแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สัญจรผ่านไปมา ครับสุดท้ายก็คงต้องขอ เรียนเชิญนะครับ นักท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้และไกลนะครับ หรือผู้ที่สัญจรผ่านไปมาในบริเวณใกล้วนอุทยานโกสัมพีนะครับ ได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสพื้นที่แห่งนี้นะครับสำหรับ เว็บไซต์นะครับ เรามีเว็บไซต์ที่จะให้ผู้คนได้เข้าไปค้นคว้าหานะครับ search ไปที่ วนอุทยานโกสัมพีนะครับ หรือว่าโกสัมพี Forest Park นะครับ ในนั้นจะมีข้อมูล ครบถ้วนและละเอียด นะครับผม
โรงแรมตักศิลา โรงแรมหรูระดับสี่ดาว ตกแต่งสไตล์ไทยประยุกต์ สวยงาม ภายในเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่นห้องอาหาร ห้องคาราโอเกะ สปา ฟิตเนส และอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งโรงแรมแห่งนี้ได้รับมาตรฐานท่องเที่ยวไทย ประเภทโรงแรม จากชมรมการท่องเที่ยว เจดีย์หินทรายวัดป่ากุ้ง เป็นเจดีย์หินทรายที่สร้างเลียนแบบเจดีย์บุโรพุทโธที่เกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก โดยพระเทพวิสุทธมงคล หรือหลวงปู่ศรี มหาวิโร นำศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาสร้างขึ้นเมื่อปี 2535 โดยจำลองบุโรพุทโธไว้ที่ประเทศไทย สร้างโดยหินธรรมชาติทั้งหลัง
ครับสวัสดีครับผมประภาสบุญสุขท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้ก็มีความยินดีต้อนรับกับคณะผู้สื่อข่าวจากกรุงเทพมหานครมาทำข่าวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด และที่มาอยู่ตรงนี้ก็คือ วัด ประชาคมวนารามหรือวัดปะกุงซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นทางศาสนานะครับโดยเฉพาะที่ผ่านมาก็คือ พระบรมพุทโธนะครับซึ่งจำลองมาจากอินโดนีเซียนะครับซึ่งมีความงดงามและวิจิตรพิสดาร มี อัฐิของ หลวงปู่นะครับโดยเฉพาะเกศาอยู่
กู่กาสิงห์ ตั้งอยู่ในวัดบูรพากู่กาสิงห์ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นโบราณสถานสถาปัตยกรรมแบบเขมรอีกแห่งหนึ่งที่มีความสวยงาม สร้างขึ้นราวศตวรรษที่ 16 ตามคติความเชื่อของศาสนาฮินดู จัดอยู่ในศิลปะแบบปะปาปวน และที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพ ซึ่งผ่านการประเมินและรับรองจากกรมการท่องเที่ยวประจำปี 2555
ครับสวัสดีครับผมนายดุสิตนาสุขนะครับนายกเทศมนตรีตำบลกู่กาสิงห์นะครับซึ่งเทศบาลตำบลกู่กาสิงห์ของเราก็อยู่ในอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสำหรับชุมชนกู่กาสิงห์ของเราก็ถือว่าเป็นชุมชนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวระดับชุมชนนะครับถึงแม้จะไม่ใหญ่ถึงระดับประเทศ แต่เราก็อยากนำเสนอสิ่งดีๆในชุมชนของเราให้กับท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวได้รู้ได้สัมผัสนะครับ สำหรับ ชุมชนกู่กาสิงห์ของเราเรามีโบราณสถานทั้งตั้ง3แห่งนะครับที่สำคัญแห่งแรกก็คือโบราณสถานกู่กาสิงห์ซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบในเขตทุ่งกุลาร้องไห้นะครับก็อยากเรียนเชิญพี่น้องนะครับมาเยี่ยมชมสักครั้งหนึ่งนะครับโบราณสถานกู่กาสิงห์ของเราสร้างตั้งแต่ พันปีที่ผ่านมานะครับมาดูนะครับว่าเราก็จะมีมัคคุเทศก์น้อยคอยนำเที่ยวคอยให้คำแนะนำคอยให้ความรู้เกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมาของโบราณสถานกู่กาสิงห์นะครับ
มูลนิธิหอสมุดดนตรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 เชิญชวนชาวไทยร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมสำนึกในพระเกียรติคุณผู้ทรงเป็นอัครศิลปินที่มีพระอัจฉริยภาพอันล้ำเลิศทางด้านการดนตรี โดยจัดงานโครงการบทเพลงแห่งแผ่นดิน ซึ่งอยู่ภายใต้โครงการ อัครดุริยศิลปินราชสดุดี 84 พรรษา มีกิจกรรมต่างๆ อาทิ นิทรรศการเคลื่อนที่เกี่ยวกับเพลงพระราชนิพนธ์ เครื่องดนตรีหรือวัตถุทรงคุณค่าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งหาชมได้ยาก และเพลิดเพลินกับการแสดงมินิคอนเสิร์ต จากศิลปินและนักดนตรีชื่อดัง ร่วมกับวงเฉลิมราช ด้วยบทเพลงพระราชนิพนธ์อันทรงคุณค่า ตั้งแต่เดือนมิถุนายน จนถึงเดือนธันวาคม 2556 ทั้ง 9 จังหวัดทั่วประเทศ โดยเปิดตัวครั้งแรกที่สวนอัมพรค่ะ
นอกจากนี้ยังมีโฮมสเตย์กู่กาสิง ซึ่งมีเปิดให้บริการเพื่อต้อนรับลูกค้าอยู่หลายหลัง ราคาตกอยู่ที่ 300 บาทต่อหนึ่งท่านต่อหนึ่งคืน รวมอาหารทั้งหมด 3 มื้อ โดยโฮมสเตย์ที่นี่ได้ผ่านการประเมินมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยประจำปี 2550 ประจำปี 2552 และปี พ.ศ. 2555
ครับผมนายถนอมพลอาสานะครับเจ้าของบ้านโฮมสเตย์นะครับ บ้านเลขที่17หมู่3ตำบลกูกระสิงนะครับ ตั้งอยู่ที่เขตเทศบาลกูกระสิงนะครับ มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวอยู่เป็นประจำนะครับ ที่บ้านโฮมสเตย์ของผมนะครับ มีประมาณ 5-6 ท่านนะครับ ที่มา เป็นประจำนะครับ ผมก็ อยากจะให้นักท่องเที่ยวนะครับมาประจำนะครับมาพักท่องเที่ยว ที่บ้านของผมนะครับ
พระมหาเจดีย์ชัยมงคล เป็นเจดีย์ 6 ชั้น ยอดฉัตรสร้างจากทองคำน้ำหนัก 60 กิโลกรัม รายล้อมด้วยเจดีย์องค์เล็ก 8 ทิศ มีความสูง 101 เมตร เป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่สีขาว สลับสีทอง ลวดลายวิจิตรตระการตา ใช้งบประมาณก่อสร้างถึงปัจจุบันกว่า 3,000 ล้านบาท เชื่อว่าใครได้มากราบสักการะนมัสการ จะเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต ผาหมอกมิวาย อยู่ในบริเวณวนอุทยานเทือกเขาเขียว เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาน้ำทิพย์ ในช่วงเช้าและเย็น เมื่อมองจากจุดชมวิวผาหมอกมิวาย จะเห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม ป่าไม้ แหล่งน้ำ และทรัพยากรธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย เหมาะสำหรับผู้ที่อยากจะสัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิด และที่นี่ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาหมอกมิวาย เที่ยวชมป่าสมุนไพรไทยและสัตว์ป่าอีกด้วย พระเจ้าใหญ่ หรือพระพุทธรัตนมงคลมหามุนี มีความสูงถึง 101 ศอก ตั้งอยู่ในวัดบูรพาภิราม ซึ่งพระเจ้าใหญ่เป็นพระพุทธรูปที่สูงที่สุดในประเทศไทย และสูงเป็นอันดับ 6 ของโลก ใต้ฐานพระ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่สำคัญ และยังมีฆ้องเสี่ยงทายตามความเชื่อ เพื่ออธิษฐานขอพรให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงวัดบูรพาภิรามแล้วนะคะ ซึ่งถ้าใครมาถึงอำเภอเมืองร้อยเอ็ดก็คงจะได้พบกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้หรือพระพุทธรัตนมงคลมหามุนีค่ะ ที่นี่เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีแล้วก็มีพระยืนที่ประทับเด่นเป็นสง่ามองเห็นไกลอยู่ตรงนี้นะคะก็เข้าไปชมใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาอยู่ใต้ฐานของพระพุทธรัตนมงคลมหามุนีแล้วค่ะและนี่ก็คือฆ้องเสี่ยงทายตามความเชื่อนะคะวิธีการทำก็คือจะต้องไปลูบฆ้องถ้าฆ้องดังเนี่ย ก็จะสำเร็จตามที่เราปรารถนาไว้เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าค่ะ
เช็ดมือให้แห้งก่อนหนูแล้วก็ค่อยๆลูบเอามือเช็ดให้แห้งก่อน โอเค ลูบแรงๆลูบ
ลูบไปเลยลูบไปเลย
ผัดกันลูบดิลูบทีละมือดิอย่างนั้นลูบแรงๆหน่อย ไปตะกุยอย่างนั้นไม่ดังหรอก
ลูบแรง
แรงๆดิ ไม่ได้ ต้องเต็มมือเลยเต็มมือดิเข้าไปเต็มมือดิลูบทั้งมือดิลูบทั้งมือ อย่างนั้นน่ะลูบอย่างนั้นน่ะ
เงยหน้าดิ เงยหน้าดิ
บึงพลาญชัย ที่นี่ถือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองร้อยเอ็ด ที่ตั้งศาลหลักเมือง พระพุทธโคดม พระบรมสารีริกธาตุ อนุสาวรีย์พระยาสุนทรเทพกิจจารักษ์ อนุสาวรีย์สมเด็จย่า และยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นสวนสาธารณะสีเขียว ใจกลางเมืองร้อยเอ็ด ที่ทุกคนใช้ประโยชน์ร่วมกัน วัดป่าเทวาพิทักษ์ ตั้งอยู่ที่อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ที่นี่คืออีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่อนุรักษ์ประเพณี วิถีชีวิตชุมชนของคนอีสานในรูปแบบจำลอง ภายในวัดยังเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ อีกทั้งภายในยังจำลองดินแดนนรกดินแดนสวรรค์ เพื่อเป็นสถานที่ให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้และศึกษาการทำความดีความชั่ว โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น ภายในมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน ให้บริการอย่างอบอุ่นเป็นกันเอง ตกแต่งสวนสวยสไตล์รีสอร์ทใจกลางเมืองร้อยเอ็ด พร้อมทั้งเปิดบริการห้องประชุม สัมมนา งานแต่งงาน และเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ สามารถรองรับแขกได้สูงสุดถึง 3,000 คน
ขอเชิญร่วมพิธีเททองหล่อ พระพุทธสุวรรณมงคลบพิตร พระพุทธรูปสำริดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธรูปปางสมาธิ เพื่อนำไปประดิษฐาน ณ วัดทักษิณชลธาร ตำบลทุ่งกุลา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งได้มีการเททองหล่อพระเศียรไปแล้ว โดยจะทำการเททองส่วนพระอุระและหัวใจ ในวันที่ 2 3 4 สิงหาคม 2556 เททองหล่อหน้าพระเพลาพร้อมฐานเขียง วันที่ 18 19 20 ตุลาคม 2556 พระพุทธสุวรรณมงคลบพิตร พระพุทธรูปขนาดใหญ่ หล่อด้วยทองสำริด ขนาดหน้าพระเพลา 12.80 เมตร ความสูงจรดยอดพระรัศมี 23.56 เมตร โดยพระประโมทธรรมนันโท เป็นผู้ริเริ่มและเป็นประธานดำเนินการสร้าง ออกแบบและปั้นโดยอาจารย์สมประสงค์ ชาวนาไร่ อาจารย์ประจำภาควิชาออกแบบตกแต่งภายใน คณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร งบประมาณทั้งสิ้นประมาณ 55 ล้านบาท สำหรับผู้ที่ประสงค์จะร่วมทำบุญเพื่อสมทบทุนในการสร้างพระพุทธสุวรรณมงคลบพิตร
พระพุทธรูปทองสำริด
สามารถติดต่อได้ที่
ซึ่งเป็นทองสำริดใหญ่ที่สุดในโลกชื่อว่าพระพุทธสุวรรณมงคลบพิตร
พระประโมทธรรมานันโท วัดใหม่เทพนิมิตร คณะ 7 แขวงบางยี่ขัน
ซึ่งได้การ รับความอุปถัมภ์จาก
เขตบางพลัด
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
กรุงเทพมหานคร
เจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์พระธรรมปริยัติเวทีเจ้าคณะภาค 15 เจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์
10700 โทรศัพท์ 083 545 1503
พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดพระปฐมเจดีย์
แล้ววันนี้รายการของเราก็ได้จบลงแล้ว อย่าลืมติดตามอีกหนึ่งช่องทางของรายการในช่อง YouTube นะคะ แค่พิมพ์ง่ายๆ แค่พิมพ์คำว่า Asia Morning Tube สำหรับสัปดาห์หน้าจะมีอะไรน่าสนใจ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ